นั่นแหละถอยจากไหม้ไม่ไหม้เลยลูกไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ไหม้แบบไหนอีก
Don't need to try to mind or not
ถอยเลย
step back
ทุกอย่างพร้อมกันเลยลูก
with everything, together with everything.
แล้วมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างหรือเรียกว่าว่างล้างก็ไปกันเองนั่นไปกันเองเลย ขนาดไม่มันก็ยังไม่ใช่ต้องไม่เลยแล้วนับภาษาอะไรความคิดแล้ว
It isn't even mind.
นับภาษาอะไรกับความคิดแบบนั้นแบบนี้
Think about on the thought.
ขนาดไม่มันยังไม่ใช่ ต้องไม่เลย
Even mind, it isn't even mind.
นับภาษาอะไรกับความรู้สึกนึกคิด ปรุงแต่งแบบนั้นแบบนี้แล้ว
How about the feeling that happen?
ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายมันแค่เป็นสิ่งอุปโลกใช้งานอะไรก็ ตามทีเถอะนะ
Just come and go.
มันแค่สิ่งอุปโลกใช้
Temporary use as
แล้วก็แล้วไป
temporary. So use it and let it pass.
สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ตั้งตัวไม่ใช่เองเนี่ยแล้วอะไรมันจะ
There isn't itself.
ไปใช่ไม่ใช่แบบไหนอีกเล่า
How can anything be anything?
แต่นั้นก็ไม่ต้องไปคอยไม่ไม่กันแบบไหนอีกเลยทุกอย่างลูกทุกอย่างพร้อมกัน ไม่ต้องไปคอยหลงใช่ไม่ใช่กันแบบไหนอีก
Everything all together at once. Try to lose it. Identify.
ไม่ใช่มันก็เกิดแล้วลูกเกิดทิฏฐิ ถ้าไปไม่ใช่มันก็เกิดแล้วเกิด ทิฏฐิ
Once you identify or not identify,
เห็นไหม
there is idea already.
เป็นเรื่องแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทิฏฐินิยมขึ้นมาไงนิยมใช่นิยมไม่ใช่
This I like, this I not like.
กลายเป็นนิยมขึ้น แล้วมันก็จะงานเข้าแล้วไป
So you like,
หลงใช่อะไรมันก็จะหลง
once you like identify
ดังนั้นในสังสารวัฏเนี่ย
that
มันไม่มีหลงใช่อย่างเดียวหรอกมันก็หลงใช่ไปทั่วที่ทั่วแดนละเปลี่ยนที่ใช่ไปเรื่อยเปลี่ยนแนวใช่ไปเรื่อยเปลี่ยนม่องใช่ไปเรื่อย
you keep on choosing.
ไอ้ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่แค่อย่างเดียวสิ่งเดียวเรื่องเดียวหรอก
Isn't like
พอกลายเป็นคตินิยมในไม่ใช่ไปแล้วเนี่ย มันก็จะหลงไม่ใช่ไปเรื่อยสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้น
one to select, you go on and on.
ไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นไม่ได้หรอกนะ ไอ้ตัวไม่ใช่ซะเองนั่นแหละที่มันไปหลงไม่ใช่นั่นแหละที่มันไปหลงใช่นั่นแหละ
The rejection
ตัวต้นเหตุไง
that is
เรียกว่าตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
the desire
ตัณหาเสี้ยม
make
ไอเดีย
have this idea of rejecting.
ตัณหาดีไซน์
This is the work of the desire.
แต่นั้นก็ไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ไหม้กันแบบ ไหนอีกจบทั้งสังสารวัฏเลย
So we don't need try to
จบหมดเลย
mind or not mind.
จบตัว
That is it.
หลงวนเวียนเลย
That is the end of the samsara,
ไม่ต้องไปคอย ใช่ไม่ใช่กันแบบไหนอีกเนี่ย
end of the cycle of trying to choose or not choose anything.
ไม่ต้องไปคอย วางก็ไม่ต้องไปคอยวางไม่วางกันแบบไหน อีกเรียบร้อย
Put down, you don't need to try to put down or not put down anything. That is
นั่นแหละเรียกว่าวางมันก็ทั้งตัววางเองเรียบร้อย
done. That
เลย
put down even the putting down, let go even the letting go.
นี่ตัวที่ไปคอยวางเนี่ยมันยังไม่ได้วางนะ
The self
มันยังเป็นตัวปรุงแต่งอยู่เรียกตัณหา
doesn't
ตัณหาปรุงแต่งแล้วก็ตัณหาเป็นตัวปฏิบัติ ไม่ค่อยปล่อยค่อยวาง เนี่ยมันยังเป็นลักษณะตัณหา
The main
ลักษณะอยู่ไง
try to put down,
ไป คอยไปคอยไปคอย
put down, still trying, trying.
ยังเป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่ง อยู่
It is some kind of cause and effect.
จะไปปล่อยอะไรอ่ะถ้าไม่ปล่อยตัวปล่อยเอง
What are you going to let go of?
จะไปวางอะไรถ้าไม่วางตัว วางเอง
You do not let go of the letting go.
ไปวางอะไรก็ ไม่จบหรอกถ้าไม่วางตัววางเองอ่ะ
What do you want to put down? Not putting down the putting down self. You don't even
ต้องจบตัวไปคอยวางไม่วางนะนั่นก็ต้องฟังดีๆฟัง ให้มันจบทั้งปุถุชนจบ
put down,
ทั้งอริยะจบทั้งอรหันต์
put down, putting down. End
ไม่ต้องไปคอยปล่อยไม่ปล่อยกันแบบไหนอีกไม่ต้องไปคอยวางไม่วางกันไหมแบบไหนอีก
You don't need to try to put down or not put down,
นิพพานเนี่ยมันไม่มี ทั้งวางไม่วางมันไม่มีทั้งปล่อยไม่
let go or not letting go.
ปล่อย
Nibbana doesn't have either let go or not letting go,
ไม่มี ทั้งเอาไม่เอาไม่มีทั้งละไม่ละ
or not renounce or not renounce.
มันไม่มีไงทั้งยึดไม่ยึดไม่มี
Doesn't have either attach or not attach.
มันไม่มีไงทั้งมี ทั้งไม่มี
Doesn't have either have or not have.
มันไม่มีแม้กระทั่งมี ไม่ม
It doesn't have
ี
even have or not have.
ไปหลงบูรณาการไปหลงปฏิบัติกันอยู่ได้
Just be deluded
เป็นตุเป็นตาทางโลกทางธรรม
creating, develop,
เป็นตุเป็นตาทั้งทางโลกทางธรรม
imagining things, worldly and Dharma.
ตุเป็นตาทั้งทางโลกทางธรรม
Creating something out of nothing, both spiritual and worldly.
ไม่เห็นแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ต้องมาคอยวางไม่วางกันแบบ ไหนอีก
All the things around you,
ทุกอย่างเห็น ไหม
try to let go or not letting go.
มันไม่ต้องมาคอยนิพพานกันไม่นิพพานกันแบบไหนอีกเห็นหรือเปล่า
You not need realize Nibbana or not realize Nibbana.
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว กับเราสรรพชีวิตจิตวิญญาณเหล่าเรียกว่าที่เรียกว่าสังสารวัฏภูมิทั้งหลายมันเกิดอะไรขึ้น
It is samsara.
นั่นแหละ หลงอุปโลกตัว
What happened to the world?
เจริญหลงอุปโลกตัว ปฏิบัติหลงอุปโลกตัวบำเพ็ญ
Why try
หลงอุปโลกตัวเข้าไปทำขึ้นมาไง
create create
นั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นนั่นแหละเกิดการหลงอุปโลกตัวปฏิบัติขึ้นตกเกิดการหลงอุปโลกตัวบำเพ็ญขึ้น
create
เกิดการหลงอุปโลกตัวค่อยเข้าไปเจริญเข้าไปกระทำขึ้นมาไง
practice, deluding, it creates the self
แล้ว เกิดอุบัติเหตุ
in practice.
เกิดเหตุ
That is the cause.
ตัวไปคอยติดตัวไปคอยหลุดตัวไปคอยยึดตัวไปคอยไม่ยึดแล้ว เกิดเหตุ
The self in attaching and not attaching.
มันเกิดเหตุขึ้นไง
That is the cause.
ตัวไปคอยทำตัวไปคอยเจริญตัวไปคอยติด คอยหลุดตัวไปคอยละคอยไม่ละอะไรนั่นแหละ
The one that you try, rebound, retrieve,
เป็นตัวเหตุ
renounce or not renounce. That's the cause.
จากนั้นก็ยุติเหตุก็ไม่ต้องไปคอยละไม่ละกัน แบบไหนอีกเรียบร้อย
Not need to try to
เลยทุกอย่าง
renounce or not renounce in any way.
ถ้าอย่างนี้ก็จะอยู่กับธรรมชาติได้ไง
In this way, you can be
อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง
with everything around you,
ได้
in alignment with everything all around you.
มันอยู่ได้เพราะว่ามันอยู่กันแบบไม่ต้องคอยอยู่กันแหละ
You can be with everything
ธาตุเหมือนกันธรรมชาติเหมือนกันธาตุเหมือนกัน
because it's natural.
ไม่มีความขัดแย้ง ไม่ต้องไปคอยมีคอยไม่มีกันแบบไหนอีก
Try to have or not have in any way.
ไม่ต้องไปคอยมีคอยไม่มีกันแบบไหนอีก
One that is not don't lose.
เพราะว่าเราไปคอยมีไม่มีกับมัน ไงมันก็เลยมันก็เลย
Because we keep trying have or not have.
มันก็เลย มันก็เลยไปเลยมันก็เลยไปเลย เลย
When you overcome, you balance.
ไม่ต้องไปคอยมีไม่มีกันแบบไหนอีก
You try to have
เหมือนกันไม่ต้องไปคอยไม่ไม่ไม่กันแบบไหนอีก
You don't need
พอเราไปคอยไม่มันก็เลยไม่เลย เลยไม่ไปเลย
when you try,
เหมือนกับมันเป็นไม้ชนิดปรุงแต่งไอ้ไม้ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรในไม้
you overcome
มันไม่ต้องคอยไหม้แล้วมันก็ไม่ใช่อะไรในไม้แล้วมันก็ไม่มีไงทั้งไหม้ไม่ไหม้
Try or not
ดั้งเดิมแท้จริงๆเนี่ย
original.
พอเราไปคอยไหม้แต่นั้นน่ะมันก็เลยเลยไปเลยเลยไหม้ไปเลย
When you try or you already
ไม่ต้องไปคอยละไม่ ละแบบไหนอีก
Not need to try to renounce or not
ทุกอย่างละมาเลยลูก
Can
เรียบร้อยเลย
all is done.
จะไหม้ของจริงไหม้ที่มันไม่มี
That is mind that doesn't
ผู้ไหม้ ไหม้ที่มันไร้ร่องรอยจากการไปไฟไหม้
mind that has no trace
ไหม้ที่มันไม่ใช่มันก็ต้องไหม้เอง
mind mind that is not even the mind
ไหม้ที่มันไม่มีมันก็ต้องไหม้เอง
mind.
นั่นแหละพร้อมกันเลยลูกไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ไหม้แบบไหน อีกพร้อมกัน
Don't need to try to mind or not mind together with everything.
เลยทุกอย่าง พร้อมกันเลย
With everything.
ตัวไปคอยเจริญตัวไปคอยปฏิบัตินั้นมันยังสร้างปัญหาอยู่
Fixation, cultivation, practice
เหมือนกับมันไม่จบนะ
problem.
เหมือนกับมันไม่จบกับมันเองมันยังเป็นตัวสร้างปัญหาตัวเองอยู่ไอ้ตัวไปคอยเจริญน่ะ
It didn't end in itself.
ไอ้ตัวไปคอยไหม้ไม่ไหม้น่ะ
The fixation to cultivate, to mind and not mind. That is the problem.
แล้วก็ไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ ไหม้แบบไหนอีก
Do not need
ลูกพร้อมกัน
to try to mind or not mind in any way, with everything, together, with everything.
เลยทุกอย่าง ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องไปคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวแบบ
Not related, not related,
ไหนอีกเหมือนกัน
both related and not related, with everything.
แล้วมันจะไม่เกี่ยวไปเอง
It will be a true not related, automatic.
ไม่ต้องไปคอยไหม้ไม่ ไหม้กันแบบไหนอีก
Don't need to try to mind or not mind,
ทุกอย่างลูก
with everything.
มันก็ไหม้ไปเอง
It will be a mind, a true mind.
ไหม้แบบไร้ร่องรอยล้างเลยไหม้แบบ
Mind without a trace.
ว่างล้างไปเองเลย
Mind in a way that is empty out and dissolve everything without a trace.
ไม่ต้องไปคอยเกี่ยวไม่ เกี่ยวกันแบบไหนอ
Don't need to try to relate or not relate in any way.
ีกนั่นแหละ ลูก แล้วมันจะไม่เกี่ยวกันไปเอง ไม่เกี่ยวกันแบบไร้ร่องรอยล้างไม่เกี่ยวกันแบบว่างล้างกันไปเอง เลย
In a way that is empty out and extinguish everything
จบตัวปฏิบัติ
with no trace.
จบตัวบำเพ็ญ
End
จบกิจ
all and practice.
จบแล้วจบช่วย
End
จบกิจก็จบตัวจบเองนะจบตัวค่อยจบตัวจบจบตัวค่อยจบจบตัวจบเองจบ
end the fixation to end means from the ending, that is the end of it all.
กิจ พร้อมกันทุกอย่าง
Together
จะได้เป็นมหากรุณาไป ด้วย
so that is great.
เป๊ะคือไม่เป๊ะ เอาอะไรมาเป๊ะอนัตตา เอาอะไรมาเป๊ะอนิจจัง เป๊ะคือไม่เป๊ะ มัวแต่เป๊ะมัวแต่ไม่เป๊ะ เอาอะไรไปเป๊ะไม่เป๊ะ อะไรเป๊ะ อะไรไม่เป๊ะ ก็มันยังอะไรอยู่ไง
But we still have something to
ไม่มีก็คือมี ไม่มีก็คือมี
When he said that we don't have
มีที่ว่าไม่มีนั่นแหละ ไม่มีอะไรก็คือมี
He said we don't have anything,
มีที่ว่าไม่มีอะไรนั่นแหละ
what he said is not
เป๊ะก็คือไม่เป๊ะ อะไรในเป๊ะอะไรในไม่เป๊ะ
There is nothing
ตรงก็คือไม่ตรง
desire is not what desire.
อะไรในตรง อะไรในไม่ตรงมันยังนั่นแหละ มันยังเสี้ยมกันอยู่
Thinking that it is right, it is not right.
ยังเสี้ยมกันอยู่ มันยังเสี้ยม ตรงก็คือไม่ตรง มีตรง มีด้วยเหรอตรงไม่ตรง ถ้ามีตรงมันก็มีไม่ตรงเลย ถ้ามีไม่ตรงมันก็มีตรง อะไรในตรงอะไรในไม่ตรง ยังอะไรอยู่